วันนี้ผมจะมานำเสนอการผ่านด่าน 8-13 แบบง่ายๆนะครับ ซึ่งจะมี mission ในการผ่านก็คือ ห้ามโดนนะครับความเสียหายมากถึง 10 ครั้ง ก็จะได้ 3 ดาวนะครับ ซึ่งในด่านนี้มันจะมีการยิง damage มาเรื่อยๆนะครับ เป็นบล็อกๆอ่ะ แล้วคุณจะต้องหลบให้ได้ ซึ่งปกติแล้วอ่ะก็จะใช้การ dash แต่ว่ามันมีวิธีการที่ง่ายกว่านะครับ ก็คือการใช้ ultimate นะครับของ 3 ตัวนี้คุณจะใช้เป็นตัวไหนก็ได้นะครับ ผมแนะนำว่าให้ใช้เป็นตัว ultimate นะครับที่ skill นานที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ อย่างผมก็ใช้ซอสพริกนะครับ แล้วก็เจ้าดาร์คช็อกโก้ แล้วก็อีกตัวนึงก็จะเป็นคาโมไมล์นะครับ ส่วนตัวอื่นก็ใช้ได้เหมือนกันนะ แต่ว่าไม่ค่อยแนะนำให้ใช้ตัวที่มัน skill เร็วๆนะ อย่างเจ้าเลมอนเนี่ยเร็วไปหน่อย หรือว่าเจ้าข้าวลายนะครับ มันก็ยิงเร็วแป๊บเดียว ไม่แนะนำให้ใช้ ultimate ของซอสพริก มันจะไม่ได้หลบ skill นะครับ มันจะเป็นการ buff เฉยๆ โซดาก็ใช้ได้ ล็อกซาก็ใช้ได้นะครับ ก็ไม่ได้จำเป็นต้องใช้ตัวอย่างพวกกล้าหาญนะ เพราะว่ากล้าหาญมันเน้นความเร็วไง แต่อันนี้เราแค่หลบ damage ให้ได้อะไม่โดนครบ 10 ครั้งก็เพียงพอ ช่วงแรกก็จะเป็นแค่การจำตำแหน่งนะครับ ไม่ให้ลงตำแหน่งที่มันโดน damage นะครับ ตอนนี้ไม่ต้องรีบร้อนนะ ช่วงแรกก็จะเป็นแค่การหลบ damage นะครับ ล็อกได้จะเป็นแบบนี้นะครับปึ๊บบนลงล่าง แล้วก็ซ้ายมาขวา ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ถ้าหลบได้ก็หลบ มีโดนบ้างนะครับ แต่ถ้าเกิดมันเริ่มลำบากแล้วใช้ ulti นะครับ ulti จะเป็นการหลบ skill ทุกรูปแบบนะครับ แม้ถึงได้บอกว่าให้ใช้ตัวที่มันมี ulti นานๆนะ เราจะได้แบบใช้จำนวนครั้งเข้าว่า เมื่อกี้โดนไปแล้ว2นะ ถ้าเป็นไม่ได้เอาเป็นตัวที่มันเคลียร์กล่องเร็วๆด้วยนะ ไม่งั้นจะโดน damage ตรงนี้โดน3แล้ว โอเค นี่จะเป็น1 2 3นะครับ4 1 2 3 4นี่ยังง่ายอยู่นะ ยังแบบ อ้อมๆไปได้โดน5แล้ว ตอนนี้จะเริ่มยากแล้ว จะเริ่มใช้ ulti ในการหลบแล้วนะครับ จะได้ไม่ต้องจำพิกัด ก็ประมาณนี้นะครับ ก็เมื่อกี้นับดูน่าจะโดนไปประมาณ 6 นะ ซึ่งจริงๆแล้วถ้าเกิดคุณจำตำแหน่งได้หมดนะครับ แล้วใช้ skill play มันก็จะผ่านง่ายแหละ แต่ว่าผมมาแนะนำวิธีการที่แบบมันไม่ต้องใช้วิธีคิดเยอะใช้ ulti ในการหลบ skill ไปเลยนะครับ หมดเรื่อง เพื่อที่จะได้เก็บ 3 ดาวนะครับของด่านนี้ได้ ก็ประมาณนี้นะครับ เทคนิคง่ายๆในการผ่านนะครับ 3 ดาวของด่าน 8-13 สำหรับวันนี้ผม PICz ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ